IRPC เปิดโครงการกองกำลังอาสา ซ่อม เสริม เติมสุข ให้น้องแปดโรงเรียน รอบคลังน้ำมันพระประแดง ด้วยนโยบายการดำเนินงานของบริษัทที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับคุณภาพ ความปลอดภัย ชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัดสม่ำเสมอ รวมถึงการดูแลชุมชนโดยรอบบริษัทให้มีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดี บริษัท IRPC จำกัดมหาชน จึงเล็งเห็นความสำคัญของความปลอดภัยของเยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ เนื่องจากมักจะเกิดอุบัติเหตุและความไม่ปลอดภัยขึ้นกับนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆ ทำให้เกิดการบาดเจ็บ และบางครั้งอาจเสียชีวิต โดยเฉพาะกับนักเรียนในระดับอนุบาลและประถม เช่น การได้รับบาดเจ็บจากเครื่องเล่นที่ชำรุด และเสียชีวิตเพราะถูกไฟฟ้าดูดจากตู้น้ำดื่มเป็นต้น IRPC จึงได้จัดตั้งโครงการ IRPC กองกำลังอาสา ซ่อม เสริม เติมสุขขึ้น เพื่อส่งต่อความปลอดภัยจากโรงเรียนสู่โรงเรียน เป็นการช่วยป้องกันและลดการเกิดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ คุณสุกิจสุรบทโสพล กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท IRPC กล่าวว่า โครงการ IRPC กองกำลังอาสา ซ่อมเสริมเติมสุขนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อแบ่งเบาภาระของโรงเรียนและชุมชน ในการช่วยซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆ ภายในโรงเรียน เป็นการป้องกันและลดการเกิดอุบัติเหตุและความไม่ปลอดภัย ให้แก่นักเรียน ครู อาจารย์ และบุคลากรของโรงเรียน นอกจากนี้ยังช่วยเตือนใจให้เด็กๆ ตระหนักถึงความสำคัญ เรื่องความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน โดยผ่านคู่มือพกไว้ไม่เจ็บ เพื่อจะได้สามารถป้องกันอันตราย อุบัติเหตุ และความไม่ปลอดภัยต่างๆ อันอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการ IRPC กองกำลังอาสาซ่อมเสริมเติมสุขนี้ จะช่วยสร้างความตระหนักรู้ และความระมัดระวังให้เกิดขึ้น แก่พนักงานของบริษัทในการดูแลเอาใจใส่ และช่วยเหลือชุมชนรอบบริษัท รวมไปถึงสมาชิกในชุมชน ให้สามารถดูแลซึ่งกันและกันได้ นอกจากนั้นยังเป็นการส่งเสริมให้พนักงาน IRPC และนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยี IRPC ได้มีโอกาสใช้ความรู้ความสามารถด้านช่างที่มีอยู่ ให้เกิดประโยชน์กับเยาวชนและสังคมอีกด้วย